หานารายณ์มหาพรหมา มาเป็นลำดับนะครับ แต่วันนี้เป็นพิธีใหญ่ แล้วก็อยากให้ท่านได้ฟังเพลงตระพระตรีมูรติ ซึ่ง หาฟังได้ยาก นะครับ วันนี้ก็เลยอัญเชิญองค์พระตรีมูรติพร้อมกันเลยกับพระสันตินะครับ โอม สิวายจะมหาวิษณุวายจะบรหมานมัส โอมตรีมูรติมหาเทวานัง ผู้สรรสร้างชีวิตพระผู้ลิขิตชะตา รักษาโลกาจากมารภัย และผู้ทำลายล้างสรรพสิ่งโอมชยะเนื้อหมู่มารโอมประธานสรรพเวทวิทยาโอมหริหรปรมปสิทธิเต อีกองค์ ตรีมุระ ติเทวะนาไกลาช ศิวะบวรนาถแห่งไตรภพอภิวัน แม่นทรงประทานพรใครทุกร้อนประราชพลัน ด้วยเดชจอมเทวันทะทรงฤทธิ์มหิทธา นารายณ์เทวรักษ์ ทรงพิทักษ์ ไตรโลกา ปราบมารทุกชั้นฟ้า มีคราดคราในทุกการ บรมาผู้สรรสร้างมิให้ร้างห่างวงวาน ถ้าทรงลิขิตการสรรพสิ่งอุบัติพลัน การนี้ขออัญเชิญพระดำเนินจากปรมัน เข้าสู่พิธีพันกาลบัดนี้ประสิทธิพร ของเพลงตระพัตรีบุรติ